ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเหล่านั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม ให้แสงสว่างแก่พวกเราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในคำมั่นสัญญา เป็นเชือกที่ผูกมัด ดวงจิตต่างๆทั้งหลาย ให้ต้องเป็นทุกข์จมอยู่ บางคน ก็สองชาติ บางคนก็สามชาติแล้วแต่ แต่ละคน ว่าคำมั่นสัญญานั้น จะผูกเกี่ยวจิตใจ จิตของดวง แต่ละดวงเอาไว้มากขนาดไหน นานขนาดไหน วันนี้เรามาคุยธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องของคำมั่นสัญญา แท้ที่จริงแล้วลูกเอ๋ย คำมั่นสัญญา ไม่ควรให้ไว้กับใคร ไม่ควร ไปสัญญา กับคนนั้นคนนี้ ว่าฉัน จะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ ตาม ที่เรานั้น ได้ผูกมัดกันเอาไว้ การที่เราได้ให้คำมั่นสัญญากับใครสักคนหนึ่ง ก็เหมือนการที่เราผูกมัดตนเองไว้กับเขา และผูกเขาเอาไว้กับเรา มันเป็นการกระทำที่ไม่ควรทำ เพราะว่า แท้ที่จริงแล้วทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ไม่ว่าจะเขา จะเรา รู้วันเกิดไม่รู้วันตาย รู้ ก็รู้ได้แต่ว่า ตอนนี้ เราต้องทำตนเองยังไงดีเพื่อไม่ให้ มีข้อผูกมัดมีบ่วงมัดลัดกับใครเอาไว้ ลูกทั้งหลาย บางคนเมื่อผูกมั่นสัญญากับคนหนึ่งเอาไว้แล้ว พอเวลาผ่านไปก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ตามที่ได้สัญญากันเอาไว้ ตน ก็ช้ำใจตรอมใจตาย เมื่อครั้งตายไปเป็นผี ก็ยังติดอยู่กับคำมั่นสัญญานั้น ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ยังยึดติด และโดนคำมั่นสัญญานั้นผูกเอาไว้ อยู่จนสองร้อยปี สามร้อยปี ไม่ยอมไปเกิด ไม่ยอมเวียนไปในภพหน้า ถูกจองจำอยู่ ด้วยความทุกข์ทรมาน รอคอยอีกคนหนึ่ง คนที่เขา ไม่สนใจในคำมั่นสัญญานั้นแล้ว เขาก็ไปเรื่อยๆในภพต่างๆแต่ถึงแม้ว่าเขาจะไป ก็จะมีจิต ที่ตามอาฆาต ตามขัดขวางชีวิต และก็รบกวนลาวีชีวิตของเขา จะมีคู่รักคู่ครอง จะมีใครเข้ามาในชีวิต จะทำการสิ่งใดให้สำเร็จ ก็ไม่สำเร็จไปตามนั้น เพราะว่ามีจิตที่ขัดขวางอยู่ คำมั่นสัญญา จึงเป็นสิ่งที่ ผู้ที่มีสติและปัญญาไม่ควรทำ เพราะ แท้ที่จริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรา ในที่สุด เขาก็จะดับเราก็จะดับไป ไม่มีสิ่งใดที่จะอยู่ ตลอดไป ฉะนั้นการให้คำมั่นสัญญากับใคร จึงไม่ควรแก่การให้ หรือยังสมมติว่า ถ้าเราจะรับคำผูกมั่นสัญญากับใครสักคนหนึ่ง ไม่จำเป็นหรอกลูก ที่เราจะต้องไปรับคำมั่นสัญญานั้นเอาไว้ หากว่าเรา รับคำมั่นสัญญานั้น จิตใจย่อมเศร้าหมอง เพราะมัวแต่รอคอยคำมั่นสัญญา ว่าเขาจะทำตามที่เขาสัญญาเอาไว้ ไปยึดติด ยึดถือ ลุ่มหลง อยู่กับคำคำนั้น ทำให้เราต้องเป็นทุกข์ รออยู่ตลอดเวลา ลูกทั้งหลาย คำมั่นสัญญา จึงไม่ควรให้มีเกิด แก่ลูกเลย การที่เรานั้น จะทำสิ่งใด ให้ทำในปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ ถ้าเราเจอใครสักคนหนึ่ง เรานั้น เกิดความรักความผูกพันกับคนคนนั้น เรา ก็จงทำในวันนี้ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้จะเป็นยังไง ก็ช่างมัน ทำปัจจุบันให้ดี มีสามีภรรยามีลูก มีครอบครัว เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี มีเพื่อนที่ดีเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอ ไม่ต้องถึงขนาด ที่จะไปเอาเชือก แห่งการผูกมั่นสัญญานั้นมารัดตัวของเราเอาไว้ สิ่งเหล่านั้นมันคือความทุกข์ สิ่งเหล่านั้นเพราะความลุ่มหลง จึงเป็นบ่วง มัดตนเอาไว้ และผู้อื่นเอาไว้ จนทำให้ต้องเป็นทุกข์กันทั้งสองฝ่าย ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เราทำอะไร เป็นอะไร ไม่ว่าจะเกิดจากความรักความใคร่ เกิดจากอะไรก็ตาม เราต้องพยายาม ตั้งสติของตนเอาไว้ อย่าปล่อยตัวปล่อยตน ให้จมอยู่ทุกข์อยู่ กับสิ่งนั้นเลย ยิ่งปล่อยให้มันจมให้มันทุกข์เท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้น ไม่มีใครช่วยเราได้ เราจะเป็นจิตวิญญาณ ตามเข้าไปสองภพสามภพ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะว่าเขา ข้ามภพไปแล้ว ลืมไปแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกๆคน ทำสิ่งใดจงมีสติ มีปัญญา และลึกรู้อยู่เสมอว่า สิ่งนี้ทำไปแล้ว จะเกิดผลอะไรกลับคืนมาสู่ตนและผู้อื่น ผลนั้นจะดีหรือไม่ดี ดี ก็คือไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ ไม่ดี ก็คือจะทำให้เรานั้นต้องเป็นทุกข์ในภายหลัง พร้อมทั้งผู้อื่นด้วย และจงเลือก เลือกที่จะทำแต่ในสิ่งที่ดีก็พอ ลูกทั้งหลาย บางครั้ง คำมั่นสัญญา เราไปให้กับใครไว้ง่ายๆ มันก็ไม่ใช่แค่ ทำร้ายเรา มันเกิดการสร้างกรรม กับคนอีกคนหนึ่ง ทำให้เขาทุกข์ ให้เขาทรมาน ให้เขาเจ็บปวด จมอยู่ใต้อำนาจ ของคำมั่นสัญญาที่เราได้ให้กับเขา ทำให้เขานั้น ต้องเป็นทุกข์อยู่ ข้ามภพข้ามชาติเลยก็มี มันไม่สนุกหรอกลูก การที่เราทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ เราจะเห็นเป็นเล่นๆไป กรรมอันใดใครก่อไว้ กรรมอันนั้นย่อมสนองคืนมา เราไปผูกมั่นสัญญากับเขาแล้ว จิตใจก็เปลี่ยนแปลไป ตามกาลเวลา เมื่อพบกับคนใหม่ รู้จักกับคนใหม่ เราก็ไปตามกาลเวลา ไม่สนใจ แต่สิ่งที่เราผิดคือคำมั่นสัญญา ที่ได้ไปหว่านเอาไว้แล้ว มัดกันเอาไว้แล้ว ทีนี้เราก็สร้างกรรมแก่เขา ทำให้เขานั้น ต้องเป็นทุกข์ ทำให้เขานั้นต้องทรมาน ท้ายที่สุด มันก็จะมีคนมาหลอกเราแบบนั้นเหมือนกัน ให้คำมั่นสัญญากับเรา หลอกเรา และเราก็ต้องไปใช้กรรมแบบนั้นเหมือนกัน ไม่จบไม่สิ้น การกระทำอันใด ที่ทำไปแล้วมีผลกระทบกลับมาคือความเดือดร้อน จงอย่าทำเลยลูกเอ๋ย การกระทำอันใด ที่ทำไปแล้ว มีประโยชน์กลับมาค้ำหนุนทั้งตนและผู้อื่น จึงจะกระทำไป ลูกทั้งหลาย คำมั่นสัญญานี้ เป็นเชือกเส้นหนึ่ง ที่มัดรัด คน หรือดวงจิต ในวัฏสงสารนี้เอาไว้ เยอะแยะมากมาย ให้ต้องเป็นทุกข์เจ็บปวด เพราะแค่คำมั่นสัญญาเท่านั้นเอง ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกๆคน เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีปัญญา และลึกรู้ จงอย่าให้คำมั่นสัญญาแก่ใครเลย เพื่อความสุข ของลูกเอง เพื่อไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่สร้างกรรมชั่ว และกรรมอันนั้นก็จะไม่สนองตีกลับมาสู่ตัวของลูกเอง จงพิจารณาตามนี้ ให้รู้ให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริง แล้วนำไป ใช้ในชีวิตของลูก เพื่อให้เกิดความสุข ความเจริญแก่ชีวิตของลูก และคนรอบข้าง เพื่อให้ดวงจิตของลูกนั้น หลุดพ้นจากบ่วงการให้คำมั่นสัญญานั้นไป จงกระทำเช่นนี้อย่างนี้เถิดลูกเอ๋ย แล้วลูกนั้นจะพบกับความสุข ตลอดไป
สาธุ